ครัวเป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพนะคะ ครัวนั้นดังที่กล่าวมาแล้วว่าภูมิคุ้มกันของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะ สร้างขึ้นได้จากอาหารที่เรารับประทานที่มีโภชนาการที่ดีนะคะ แต่อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของภูมิคุ้มกันนั้น ถ้าหากเรามีการติดเชื้อเกิดขึ้นจากอาหารเป็นพิษนะคะก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเรานั้นลดต่ำไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการป้องกันตัวเองก็จะ ลดน้อยถอยลงไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคทุกๆคนนะคะ ในการเตรียมอาหารนั้นเนี่ยค่ะเราต้องมีวัตถุดิบเข้ามาในครัวของเราทุกวันนะคะ วัตถุดิบที่ส่งมายังครัวเนี่ยนะคะก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่2ส่วนนะคะ คือส่วนที่เป็นผู้จัดส่งและผู้ที่รับวัตถุดิบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ป้องกันไม่ให้โควิดเนี่ยเข้าสู่ครัวของเรา นะคะเป็นสิ่งสำคัญมาก ถือว่าตรงจุดรับวัตถุดิบเนี่ยเป็นจุดที่เป็นจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมเลยล่ะค่ะนะคะ ในจุดที่ควบคุมก็คือการที่เราต้องดูแลเรื่องผู้จัดส่งค่ะผู้จัดส่งนั้นนะคะจะต้องมีการจัดส่งวัตถุดิบที่มีการ ดูแลการปนเปื้อนนะคะเรื่องสารพวกสิ่งคัดหลั่งต่างๆ ที่ไม่ปนเปื้อนมากับวัตถุดิบ หรือปนเปื้อนมากับแพคเกจจิ้งตัวห่อหุ้มวัตถุดิบเนี่ยค่ะดังนั้นผู้จัดส่งจะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็สวมถุงมือนะคะแต่ก่อนสวมถุงมือก็จะต้องล้างมือให้สะอาดก่อน 7 ขั้นตอนตามที่กรมอนามัยได้มีการแนะนำไว้นะคะเมื่อผู้จัดส่งมีการสวมถุงมือดีแล้วก็มีการหยิบจับสินค้าต่างๆที่ส่งให้กับครัวเนี่ยนะคะก็จะปลอดภัยในเบื้องต้นนะคะยังไม่เพียงพอนะคะผู้จัดส่งจะต้องมีการส่งสินค้ามามีการปกคลุมให้มิดชิดเพื่อป้องกันปนเปื้อนระหว่างทางค่ะ เมื่อมาถึงครัวเราแล้วนะคะก็มาถึงหน้าด่านซึ่งเราจะต้องดูแลนะคะตรงนี้ผู้ที่อยู่ภายในครัวนั้นจะต้องเป็นผู้ที่รับวัตถุดิบนะคะจุดนี้เองอะค่ะต้องมีการเขาเรียกว่าดูทำการฆ่าเชื้อนะคะตัวของ สิ่งปนเปื้อนที่อาจจะติดมาได้นะคะเริ่มต้นก่อนนะคะผู้ที่รับวัตถุดิบนั้น 1. ใส่หน้ากากค่ะนะคะเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นรูทีนนะคะ 2. คือการที่ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ7ขั้นตอนนะคะอย่างที่แนะนำคือล้างมือนะคะให้นานเพียงพอด้วยสบู่และน้ำสะอาดนะคะเมื่อล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สวมถุงมือทับอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะถุงมือที่สวมตรงนี้นะคะเมื่อเราใช้เสร็จเราก็จะทิ้งไปนะคะเพราะว่าในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงเริ่มต้นตรงนี้โอกาสเสี่ยงที่จะมีสิ่งคัดหลั่งปนเปื้อนมาได้โดยที่ไม่ทราบนะคะ หลังจากที่เรารับวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากอาจจะมีการปนเปื้อนสิ่งคัดหลั่งมาได้ระหว่างทางนะคะ จากผู้ที่จัดส่งหรือจากบุคคลอื่นนะคะ จึงต้องมีการฆ่าเชื้อซะก่อนนะคะ หลังจากที่เรามีการคัดแยกวัตถุดิบเป็นกลุ่มๆแล้ว อย่างที่กล่าวข้างต้นนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำยาโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ค่ะ ความเข้มข้น 0.1% ค่ะ หรือ 1,000 ppm นะคะ หรือถ้าให้เรียกเป็นภาษาไทยก็ 1,000 ส่วนในล้านส่วนค่ะนะคะ การเตรียมตรงนี้ก็ไม่ยากนะคะ เราก็จะเตรียมจากน้ำยาซักผ้าขาวค่ะ ซึ่งหาได้ง่ายราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ก็มีฤทธิ์ในการทำลายเชื้อไวรัสได้นะคะ ภายใน 1 นาทีค่ะนะคะเป็นเวลาที่ทำการฆ่าเชื้อแล้วจะต้อง ตั้งทิ้งไว้นะคะ อย่าเพิ่งเอาออกนะคะ อย่างน้อย 1 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว เราทำความสะอาด ภาชนะภายนอกก่อนนะคะ การเตรียมน้ำยาของเรานั้น เราจะใช้น้ำยาซักผ้าขาวนะคะ 2 ฝานะคะแต่น้ำยาที่เราเลือกใช้นั้นต้องเลือกเป็นน้ำยาซึ่งมีความเข้มข้นประมาณ 6% หรือ 5% นะคะ อันนี้ใช้ได้ค่ะ เป็นขวดสีฟ้าหรือสีชมพูนะคะ เราเห็นได้ในท้องตลาด แต่ถ้าเกิดว่าท่านเลือกซื้อในท้องตลาดนั้น อาจจะมีหลายยี่ห้อนะคะ ก็ให้ดูความเข้มข้นก่อนที่จะทำการผสมนะคะ วันนี้ก็แนะนำนะคะ น้ำยาซักผ้าขาวที่มีความเข้มข้น 5% หรือ 6% นะคะ เป็นหลักก่อนนะคะ วิธีการใช้งานก็ใช้ตัวผ้าทำความสะอาดเนี่ยค่ะชุบแล้วก็บิดหมาดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เช็ดภาชนะภายนอกนะคะ ให้เรียบร้อย เช่น บริเวณถุงพลาสติกนะคะ หรือกล่องนะคะ หรือว่าตัวเข่ง หรือว่าตัวขอตะกร้าต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนจับนะคะ สัมผัสร่วมกันต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยไป สุขอนามัยของผู้ประกอบอาหารนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ที่จะต้านภัยโควิดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะว่าการแพร่กระจายโควิดนั้นมาจากสิ่งคัดหลั่งค่ะ ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะ จะเป็นคนที่นำเอาสิ่งคัดหลั่งต่างๆเนี่ยไปปนเปื้อนนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือว่าภาชนะต่างๆนะคะ ที่มีการสัมผัสร่วมกัน แล้วแพร่กระจายเชื้อนี้ไปสู่ผู้ร่วมงานด้วยกันได้ค่ะ เริ่มต้นนั้นเริ่มต้นที่ตัวผู้ปรุงประกอบอาหาร และผู้สัมผัสอาหารทุกๆคนนะคะ พิจารณาตัวเองก่อนเลยค่ะว่า ตัวเองนั้นมีอาการของไข้หวัดหรือเปล่านะคะ มีไอมีจามมีเจ็บคอ น้ำมูกไหลคัดจมูกนะคะ ที่เป็นอาการบ่งบอกว่าอาจจะเป็นโควิดได้ หากมีอาการเหล่านี้นะคะ รีบพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ไม่ควรที่จะอยู่ในบริเวณประกอบอาหารนะคะ หากท่านเป็นผู้ที่สามารถที่จะมาปฏิบัติงานได้ไม่แพร่กระจายเชื้อให้กับคนอื่นแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องดูแลก็คือเรื่องของการล้างมือนะคะซึ่งถ้าท่านปฏิบัติล้างมือ7ขั้นตอนตามที่กรมอนามัยแนะนำเนี่ย 20 วินาทีถึงแน่นอนค่ะ ล้างด้วยสบู่นะคะ เพราะว่าไวรัสชนิดนี้นะคะ มีชั้นข้างนอกเป็นไขมัน เพราะฉะนั้นเราจะรีมูฟสิ่งออกไปได้ค่ะ แต่ในช่วงโควิดนี้ก็แนะนำนะคะ ว่าในครัวนั้นควรที่จะใช้แอลกอฮอล์ 70% นะคะ ทำความสะอาดมือ แต่ก่อนที่จะใส่แอลกอฮอล์บนมือเรานะคะ ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว ควรจะซับมือให้แห้งก่อนค่ะนะคะ ซับแห้งเสร็จถึงจะใช้แอลกอฮอล์นั้นนะคะ ถูบนมือให้ทั่วทั้งสองมือนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เจลนะคะ เนื่องจากว่าเจลนั้นเนี่ยนะคะมีส่วนผสมอื่นนอกจากแอลกอฮอล์นะคะ อาจจะมีตัวในทางอาหารเราถือว่าเป็นสิ่งที่ปนเปื้อนได้ค่ะ เพราะว่าเจลนั้นจะตกค้างบนมือ ถ้ามือไม่ได้ล้างออกอีกครั้งหนึ่งไปจับต้องอาหารนะคะ ก็เป็นสิ่งอันตรายทางเคมีได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เราต้องรักษาระยะห่างเช่นเดียวกันนะคะ ระยะห่างก็อย่างต่ำก็1เมตรนะคะ ถ้าเรากางแขนออกไปนะคะ ฝั่งขวาเรา1เมตรนะคะ ซ้ายเรา1เมตรนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นคนตัวเล็กก็อาจจะ มากกว่าปลายนิ้วเราไปนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคนทั่วๆไปอาจประมาณ1เมตรได้นะคะ 1ช่วงแขนเราอะค่ะนะคะ ก็เพราะฉะนั้นบริเวณรอบนอกรอบๆข้างๆเราอะค่ะ ควรที่จะไม่มีใครมาอยู่ใกล้รัศมีของเรานะคะ ก็จะป้องกันการที่จะแพร่กระจายเชื้อสู่คนภายข้างเคียงได้นะคะ ตรงนี้ รวมทั้งไม่ทำงานที่ยืนตรงข้ามกันตรงๆนะคะนะก็จะลดการปนเปื้อนไปได้ ส่วนมากในสถานที่ประกอบอาหารนั้น ถ้าเป็นสถานที่เล็กๆอะค่ะ มีโอกาสมากที่คนจะยืนใกล้ชิดกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการสับวางเวลากันนะคะ ช่วงการเตรียมอาหารต่างๆเนี่ยเพื่อป้องกันการที่จะมีผู้คนแออัดมากเกินไปในช่วงเวลานั้นๆนะคะ ตรงนี้ ถุงมือนะคะมีความสำคัญมากนะคะในการประกอบอาหารให้ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งปนเปื้อนจากมือเราเนี่ยค่ะอาจจะไปปนเปื้อนในอาหารได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดนะคะ เพราะว่าสิ่งคัดหลั่งต่างๆ อาจจะสัมผัสมาที่มือเรานะคะนะแล้วก็ไปปนเปื้อนบนภาชนะอุปกรณ์ต่างๆ และส่งต่อให้กับ ผู้บริโภคได้ หรือผู้ร่วมงานของเราได้นะคะ ดังนั้นนะคะในการสวมถุงมือในช่วงโควิดนี้ค่ะก็แนะนำว่าทุกจุดควรจะใส่ถุงมือนะคะ แต่ถุงมืออาจจะมีความแตกต่างกัน เช่น บริเวณที่รับวัตถุดิบนั้นนะคะ เป็นจุดที่มีความเสี่ยงเยอะ ใช้ถุงมือเสร็จก็ทิ้งเลยนะคะ ก็จะเป็นถุงมือประเภทที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ อาจจะเป็นถุงมือยางที่หนานิดนึงไม่บางเกินไปนะคะ ใช้เสร็จเราก็ทำการฆ่าเชื้อแล้วก็ทิ้งไปนะคะ ส่วนบริเวณที่ทำการล้าง เช่นล้างวัตถุดิบนะคะ หรือล้างภาชนะ อันนี้เป็นถุงมือที่ค่อนข้างจะหนา แล้วก็ใช้ซ้ำได้ แต่หลังจากที่ใช้งานเสร็จก็ต้องมีการฆ่าเชื้อเหมือนกันด้วยโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะเข้มข้น 1,000 ppm อะค่ะนะคะ อีกกรณีหนึ่งคืออาหารปรุงสุกค่ะ อาหารปรุงสุกก็ต้องใช้ตัวถุงมือเหมือนกันในการที่จะต้องจับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนใช้งานร่วมกันหลายคนใช่ไหมคะ ก็จะได้ไม่ส่งต่อ สิ่งคัดหลั่งต่างๆ ถ้าเกิดมีคนเปื้อนเข้ามาให้กับบุคคลอื่นนะคะ ถุงมือไหนก็ตามที่สกปรกแล้วใช้นานเกินไปเกิน2ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนค่ะนะคะ แต่ถ้าถุงมือนั้นใช้ซ้ำได้ก็ทำการล้างนะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณจุลินทรีย์ต่างๆลงไปมากที่สุดค่ะ โครงการสงฆ์ไทยไกลโรคมีความห่วงใยพระสงฆ์และสามเณรเป็นอย่างมาก จึงขอถวายข้อมูลในการดูแลสุขภาพแก่พระสงฆ์และสามเณรในช่วงการระบาดของโควิดดังนี้ค่ะ ก่อนฉันอาหารต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำและซับมือให้แห้ง นั่งห่างจากพระสงฆ์รูปอื่นอย่างน้อย 1 เมตร ถ้าท่านกางมือออกไปนะคะ รัศมีสองข้างค่ะ กางมือของเราออกไปนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะด้านนี้นะคะ ไม่พูดคุยขณะฉันอาหาร นอกจากนั้นแล้วในการฉันอาหารในพื้นที่เดียวกันนะคะ หากพระสงฆ์รูปใดอยู่ในระหว่างการกักตัวนะคะ ก็ไม่ควรเข้ามาร่วมในพื้นที่เดียวกันกับพระรูปอื่นนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงให้กับพระรูปอื่นในการที่จะแพร่กระจายเชื้อไปได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วต้องมีบาตรช้อน แก้วหรืออุปกรณ์ฉันอาหาร แยกจากพระสงฆ์รูปอื่นนะคะ แล้วเก็บอุปกรณ์เหล่านี้ไว้กับตนเองค่ะ หลีกเลี่ยงการฉันอาหารด้วยมือ เพราะมืออาจจะมีการปนเปื้อนสิ่งคัดหลั่งต่างๆ และนำเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ ในกรณีที่ต้องตักอาหารจากจานร่วมกัน ควรจะมีช้อนกลางของตัวเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในระหว่างการรับประทานอาหาร อาจจะมีเสมหะ มีไอ มีจามเกิดขึ้นได้ค่ะ จึงควรมีการเตรียมทิชชู่เอาไว้นะคะ ใกล้ตัว หากมีการไอจามเกิดขึ้น ก็ใช้ทิชชู่ในการปิดปากและจมูกนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายไปในบริเวณใกล้เคียงค่ะ ในกรณีที่ใช้มือปิดปากจมูกขณะไอจาม เนื่องจากไม่สามารถหาทิชชู่ปิดได้ทัน ต้องรีบไปล้างมือนะคะ ทันที หรือทำการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เมื่อฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรจะมีการล้างบาตรด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดเป็นของตนเองนะคะ เมื่อล้างให้สะอาดแล้วควรจะผึ่งให้แห้งนะคะ ไม่ควรใช้ผ้าเช็ด และเก็บบริเวณที่ป้องกันการปนเปื้อนของสัตว์พาหะและบุคคลอื่นมาจับต้องด้วยนะคะ ครัวเป็นหัวใจของสุขภาพ มาช่วยกันดูแลครัวไทยให้ห่างไกลโควิดด้วยกันนะคะ